เจ็ดแปดนี่สิแก่แล้ว
เอาไปมื้อละ ประมาณ เจ็ดแปดโล ฮอดบ่แม่ว่านี่ ไกลเด้อเนาะ
หกโล
เอาไปมื้อละแปดโล ต่อยบ่ไหวเมื่อย ไม่สาวหนักโพด
โอ้ยแล้วแม่สาวอีหยัง
<laughs> ไม่สาวใหญ่ครับ
มาสร้างคักแต่มันโอ้ยมันมีมีดก็ไปฟับถิ่มแล้ว
ไม่สาวยาวเป็นกิโลเนาะ <laughs>
มาสร้างคักแน่เฮ็ดอีหยังก็ได้
ตั้งเอาสำนานตั้งบ่ตัด
โอ้ยตัดไปตัดไปตัดกกออกแล้วมันยังบ่หนัก
เอามันเสียบเข้านั่นพอดีเนี่ยเสียบเข้าแนวเกาะ
สุกไปนั่นคด
มีอยู่สามไร่เด้อครับบ่หมดง่ายดอก สองโลร้อยว่าซั่นสองโลร้อยบ่แม่
สองโลร้อย สามโลร้อยเอา